ทางเกาหลีใต้มีการส่งทีมเฉพาะกิจ มีการตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะนำโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของเกาหลีใต้ก็นำทีมเดินทางไปนี่เป็นทีมเฉพาะกิจเพื่อทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาอันนี้จะไปร่วมมือกับทางรัฐบาลกัมพูชาเพื่อที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานี้วันนี้เดินทางไปถึงที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมีการตั้งโต๊ะเกาหลีคำว่าโต๊ะเกาหลีเนี่ยก็ให้อารมณ์เหมือนกับเป็นคำชื่อเรียกนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือศูนย์ของเกาหลีที่ไปอยู่ที่สีหนุวิลเพื่อจะได้รับเรื่องราวหรือแม้แต่แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะก็มีการไปตั้งโต๊ะเกาหลีที่สีหนุวิลก็เป็นมาตรการป้องกันอีกระดับหนึ่งด้วยกันนะคะแล้วก็รวมถึงเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการพบศพหญิงชาวเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่า จุดที่พบศพเนี่ยมันอยู่ใกล้กับพรมแดนที่ติดคือเวียดนามนะคะเป็นจุดที่เป็นเวียดนามติดกับกัมพูชาตอนนี้กำลังสืบสวนสอบสวนกันอยู่ว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการ ถูกล่อลวงทางอาชญากรรมออนไลน์หรือจากแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่เนี่ยนะคะก็มีการรายงานว่าหญิงคนนี้อายุ 30 ปีค่ะถูกพบศพเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมนะคะตำรวจท้องถิ่นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตก็ส่งศพไปชันสูตรแล้วส่วนตำรวจของเกาหลีใต้ก็กำลังสืบอยู่เช่นเดียวกันนะคะหลังจากได้รับแจ้งจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็กำลังตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่เพราะฉะนั้นตอนนี้มาตรการในการห้ามคนเกาหลีใต้เดินทางไปยังกัมพูชาเนี่ยก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ก็มีการออกประกาศเตือนการเดินทางระดับ 4 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในพื้นที่เขตภูเขาโบกอจังหวัดกำปอดเมืองบาเวตและก็เมืองปอยเปตนับตั้งแต่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปทางกระทรวงยังมีแผนที่จะยกระดับการเตือนการเดินทางของชาวเกาหลีใต้ออกจากจังหวัดสีหนุวิลเพราะว่าเป็นแหล่งรวมตัวของกลุ่มอาชญากรรมนะคะโดยผู้ที่ฝ่าฝืนประกาศเตือนและเลือกที่จะเดินทางหรือไม่ย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวอาจจะถูกลงโทษภายใต้พระราชบัญญัติหนังสือเดินทางและกฎระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย